สวัสดีครับผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งครับผม วันนี้ก็พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับ พามาใส่เบ็ดโฟมครับวันนี้เนี่ยปลาหมึกแห้งคือเก่าแล้วครับ ไม้ของเฮาก็นี่ครับเป็นเขื่อน อ่างเก็บน้ำรัชโลธรครับผม
ครับ ครับผมนี่ครับพัดเตยครับมือกล้องครับวันนี้ครับ มาถ่ายทำให้ครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งเด้อครับเด้ออย่าลืมติดตามเพจของนะครับเด้อ
หากินเลาะทุ่ง Channel นะครับ โอ้ผักบุ้งง่ายไปเดียว
วันนี้มา3คนนะครับเด้อ
ข้ามเปียก็มาครับ
ครับพานเฟียครับคนหนึ่ง จะคือหรือว่าคือเขาคอยเบิ่งกันไหมครับ ครับนี่แหละครับ บ่
โอ้
เอาสมีเนาะ ครับนี่ครับไม้ของเขาครับ บ้านเตาว่าไม้เด็ดครับ เขาเคยขาดปนยักเทือครับ
ครับไม่ใช่ครับ
ครับนี่ของแท้ครับ โอ้ผักบุ้งก็มีครับ เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งครับไปลวก
ครับ
ไปผัด กระขาปนครับ ปืดครับเนี่ยกินครับของเขาครับบัตรมันครับ
นี่ครับวิธีการใส่ครับผม ใส่ง่ายๆเลยครับ
คือว่าผ่าน
โอ้ยยินเสียงปลาบอดไปยังไงวะ
นี่
พันเฟียมาถือเวทให้นะพันเฟีย นี่ครับวิธีการใส่ง่ายๆครับผม ปลูกไว้ตามปลาปลูกด้วยครับ
มาหลุนต่อครับ โอ้ผักบุ้งงามมา ตาพัดเหรอ เก็บพัดกินเที่ยงว่าวะผักบุ้งวะ
คือเลย
ครับพัดต่อครับนี่ครับพันเพียครับ กลางมาครับ เบอร์2ครับ
อ๋อถือเบ็ดแห่นะเรา ถือเบ็ดยิงให้
เออ
มันเคี่ยงไว้มันใส่วัสดุโป้ยมันถือ ยืนหายยืนหายเลย
ครับพันเฟียของเขาครับเป็นมือสายนะครับเด้อครับโอ้พานมาเฟีย ครับ
เอา
นี่ครับ มือขวากับมือซ้ายของผมครับ นี่หมวกฟ้าครับพันเตามือคือมือขวาครับนี่มือซ้ายครับ
บุ่งแล้วมันบ่ค่อยผาดปากบุ่ง
โอ้ยผ่านงานประบุง
ยืนมาเลยนี่ละ
ครับนี่ครับ นี่คือปลาหมึกเหี่ยปลาหมึกเข้าครับนี่ครับใส่ปากกระแสบกันนะครับ
ค่อยย่างมาเลยหรอก
ครับนี่ครับเราใส่ปากครับ มันดีครับ
อันนี้ดี ได้มาโดนอะไรไหม เป็นปี2 ปีเลยบ่ได้มาไฟไหม้ นี่ละ เอาไป ไปวะ
อู้เหนียวผักบุ้งไหมครับข้ามมาครับพี่น้อง
เขามาหึงหายยังวะเพื่อน
ได้หลอกนี่
จะรอบ นี่รอบเขาเห็นมั้ย
นี่หลอกเขา
เห็นอยู่แต่ว่าเขาหึงออกแผลแผลแผล
พ่อหลอกว่างลง
ตอนนั้นตกรอบเลย
ใส่ห่างกันไรมันสิหาบ่เห็นจำบ่ได้
จำไว้ครับเด้อครับ เอาเฟียคลิปนี้เฮาก็เอาไว้สนิทเด้อก่อนเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวจะพามายามครับ
เดี๋ยวตอนย้ำเดี๋ยวเฮาค่อยมาหลุดกันใหม่นะครับเด้อครับสวัสดีครับใช่ไหม
อะไรเดี๋ยวไปช่วย
เอา เฟียสวัสดีว่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอา
ครับเดี๋ยวมาชมตอนยามนะครับ
ครับผม
ครับช่วงนี้ก็พามายามเบ็ดเนาะครับผม มีปลากินให้บ่ดอก คือนิ่งๆ เริ่มจากพี่
มาตัดต้นเขา
นี่ขั้นแรกอยู่นี่ ยามไปเลย
คือว่าครับน้องเบิ่งเอาครับ
เอ้าคือหมดเหงื่อวะเฟีย มันเนี่ยได้ยังไงวะ พาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับช่วงนี้ ว่าสิมานหรือบ่มานครับ มาลุ้นนำกันครับ อย่า ปลายังมากินเหนียวต่อหมด เหนียววะ ปกติคันมันบ่มีปลากินมันหมดเหนียวเลยเนาะ
ไอ้เงี้ยเยอะ
ใส่ เบ็ดบ่ใส่เหนียวเลยตะกุย เห็นบ่เยอะ ขายยากเลยนั่นดิเบ็ดตอนน่ะ เลาะขาเบิ่งกันแหม โอ้ตายไหม
มีความดินความเดือดเดือดอย่างไร คือเก่าอยู่
เฮ้ยเหี่ยว
หอย
อะไร
ยังกินหอยบ่
แล้ว
เสียงดินอยู่ไสท้อง ปลาดินอยู่ไส
อันนี้
เสียงปลาดินบ้านดินบ่ตอดกิน
ไปครับ ไป
มันเนี่ยอะไรยังไงวะ ปกติยังปลาหมึกกันลงมาได้ง่ายเลย
ขาดปนขาดปน
พี่น้อง
ร้อย
เอาครับ
ครับ
เดี๋ยว
ร้อยกว่าบาทละใส่
ทีละครับพี่น้องครับพานเตยว่า ผลงานพานเตยครับ เฮ็ดไว้ครับผม มาลุ้นกันครับว่าสิใหญ่หรือไม่ใหญ่ครับ เป็นไงพานเตยสูมือวะ อู้ดีแล้วครับดีแล้วครับ ดีแล้วครับดีแล้วครับอู้โอ้โหใส่ใหญ่ครับผมโอ้โหครับ ใส่สวยเลยครับผม สำเขียนแล้ววะ
พาเตยครับจัดแล้วครับ
จัดแล้วครับผมจัดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เอาใส่ถุงเขียวหน่อย ใส่ถุงเลยก็ได้ มาแล้วครับผมแต้มแรกของมาแล้วครับ
ใส่ทางนี้เลย
ใส่ถุงไปเลยนะ
กินเลิก เบิ่งแล้ว
พอได้ยินเสียงดินเนาะ
เดี๋ยว
แต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม
ร่างของเขามึงเป็นเคยเนาะ
นี่เบ็ดอันหนึ่ง
ดีป่ะ ดี กูว่าดีอยู่เลย
มาลุ้นกันต่อครับผมว่าสิมาหรือบ่มาครับ
เหยื่อหมด
หอยมันกินเนาะ เดี๋ยวสู้เสื้อเขาใส่บอกหอยบ่ค่อยกินเลย ตัวรุ่นนี้เขาเนาะงามแม่นบ่ ปลา
เวลาเสียเหยื่อดิ
พูดเดเบ็ดต้องใส่อยู่ บอกกูใส่มาตั้งผีเลย เดี๋ยวคันหนึ่ง
มันดึงลงไปกินได้กินมันจะกินได้เดียว
ฮะ ของเขาตัวนั้นว่าของเขา นี่คันหนึ่งสิ แต้มแรกมาแล้วครับเบิ่งแต้มสองที่มาบ่ครับ แต้มสองที่มีบ่
เยอะๆ
นี่
เลือดที่เป็นเหยื่อหมดเลย
เนี่ยหมดตัวบอกหอยมันกิน ว่ากูใส่ไว้แถวนี้แล้ว แต่ว่า เสียมีบ่แถวนี้
เปี้ย
ถึงแล้วอ่ะ
อ๋อเบ็ดในตอนนั้นเดี๋ยว
อันไหนอันหนึ่ง แล้วกูว่ากูใส่อีกวะ จำบ่ได้เลย งง เฟียตัวนี้เสือเข่งเฟีย
กินข้ามไปแล้ว
เข่งตึงเลยแล้วเบิ่ง ตัวนี้สายเข่งตึงเลยตัวนี้ จกน้ำเลย
ไหน
นี่
ฮะ
นี่ไหมผม เข่งตึงเลยเบิ่ง ตัวนี้เข่งตึงเลยครับให้ผ่านเตยพิสูจน์เบิ่งครับ ว่าจะถือหรือไม่ถือครับ
ตายแล้ววะ
สายเข่งตึงเลยครับผม ตามมึงเลยครับ ตามสายไปเลยครับ
ปากหัว
ฮะ
ปาก
มันไม่ค่อยขาดปากนะอย่าปลาหมึกมากินเลย ตามสายไปเลยครับ พออยู่ปะครับ
ปาก
ขาดปากแล้ว
อู้ตายนะ
ตายแล้ว
ปลายังมากินเดี๋ยวแต่คอ
หอย
โดบ่อย เดี๋ยวแต่หัว
ขาดเลยนะ
เดี๋ยวแต่หัวนี่
เออหอย ปลาโดยังสิขึ้นมากินตื่นเถอะวะ
นี่ดิ
หอย
เดี๋ยวแต่หัวหัว
อู้ ขาดครึ่งเลยวะ ป๊าด
แกะยามกัน
มันว่าเอาเบ็ดมันเหลือแต่หัวไหม
เอาเบ็ดเลย
เออปลาเหลือแต่หัว ปลาโดบ่ขึ้นมากินมันคือขึ้นมากินตื่นแต่ว่าปลาโด เสียงดินบ่ ดินตัวนั้นดิดินนี่เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วครับ เดี๋ยวผลงานอ้ว
เอาไว้เนี่ย
ปลาไฟผ่านอ้าแสงสี โอ้โหดินแห้งแล้วดินแห้ง ดินแห้งนะดินแห้งดินแห้ง
ไม่มีแล้ว
โอ้ปลาตัวใหญ่ ดินยางแห้ง ครับแต้มที่สองมาแล้วครับเมื่อกี้แต้มที่สอง
ได้ไปดีว่ะ
มันขาด
ขาดครึ่ง
ครึ่ง
ไม่เบานะ
ได้เบาครับ แต้มที่สองเข้ามาแล้วครับผม อย่างอีก กินเลยกว่า ใส่ไปเลย แต้มที่สองมาแล้วครับ หลังจากเมื่อกี้โตเมื่อกี้ถึก หัวปลายังมากัดครับหัวขาดเลยครับเหลือแต่หัวเลยครับ โดนขึ้นมากัดสูงเถอะเนาะ เป็นเบ็ดบ่
จริง
เข่งบ่พี่ ฮะ เข่งก็มันกินตัวขันเข่งเข่ง มาลุ้นครับว่าสิได้แต้มสามบ่ครับ นี่พานเพียว่าสายเข่งๆครับ สายตึงๆนี่ มีลุ้นแน่นอนครับผม ตามเลยครับ สายมันเสือกมันยาวเลย ตามครับผมตาม ฮะ เข่งบ่ ตามเลยครับ เห็นบ่เห็นโตบ่ ฝุ่นมันยาวฝุ่น พี่
ขาดปาก
หลุดแล้ว พี่อู้หลุดแล้ว ผ่านแล้ววะ หลุดแล้วครับ ฮะ ไหนเข่งนี่กันครับผ่านเตยวะ ฮะ หลุดแล้ว อย่า เบ็ดเท่าอยู่บางแต่น้อยๆเนาะจำได้บ่นี่
หาดิหาบ่ยำไม่ใจ
ห้อยปลาอยู่นะ นี่เฟียนี่ก็เข่งคือกันเฟีย อันนี้เข่งตึงเลยเฟีย สายเข่งตึงเลยครับ อยู่หลุดไปแล้วนี่โอ้ยอยู่ครับอยู่ โอ้ครับอยู่ครับ กินเลยครับนี่แต้มที่3มาแล้วครับผม
ที่น้องเห็นอ้ายเป็
โอ้มาบ่เวลาเลยวะ
นบ่สวง เป็นปวงปวงก็แค่น้อยใจ
โอ้กำลัง ถ่ายคลิปอยู่โอ้ย
บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกระดอ
อันนัง มาลุ้นกันต่อครับผม มาลุ้นว่า
ปล่อยไว้เลยนะ
แต้มที่3เอาสิได้บ่ครับ
อาจารย์นะ แต่ว่าได้แล้ว
<laughs>
แต่ว่าบ่ทันได้รุ่น
ครับ ฮะ แต้ม3เข้ามาแล้วครับผม ใส่สวยอยู่ครับผม
เดี๋ยว
แต้มที่3ครับ ปลาช่อนล้วนๆครับผม ใส่เบ็ดโฟมเหยื่อปลาหมึกครับผม กับทีมงาน หากินเลาะทุ่งนะครับ มาลุ้นน้ำกันต่อครับ สิมาหรือประมาณครับ มันหกมัน ฮะ เอาตกบ่เห็นเอาตัวนี้ ย่างกายเสย กูใส่บ่องช่องๆตัวมันสิเป็นช่องๆว่างๆ โดแล้วนั่น บอล ถึงอีกครับ
หายวะ
อยู่บ่
อยู่
ฮะ
อยู่
อยู่บ่ดินอยู่บ่ ครับแต้มที่4มาแล้วครับ
มือ
แต้มที่4ของเราครับ
มือเอา
โอ้เสียดายเราใส่เบ็ดหน่อยผูกกันใส่เบ็ดมือกะดีไปเนาะว่าได้รุ่น
สูงใส่ มือเสย
สู่มือครับผ่านเฟียกำลังไล่เสืออยู่ครับเสือมันยาวครับ
งามอยู่
โอ้มาแล้วครับแต้มที่สี่ของเขาครับ
ถือ
เดี๋ยววางให้ก่อน แต้มที่สี่มาแล้วครับ กินเลิกแล้วครับ
นี่บ่เลิกได้
ฮะ
บ่เลิกได้นี่
มาหันละมาหันแล้ว บอกแล้วปลามันอยู่ตามช่องสิแหละ ตอนนี้ช่องเป็นแป้นโล่งๆข้างล่างอ่ะใส่โลด มันบ่พลาด นี่ที่เด็ด เนี่ยปลาหมึกครับใส่เบ็ดแค่30-40 หลัง ถือว่า มาลุ้นกันอีกครับ ผ่านเตยว่าสายตึงครับ
ถึง
สายคือเสือกมันยาวโหดเนาะ
เอา
อยู่บ่ ปานอยู่ในปางสิแล้วเนาะเฟีย
ปาก
ขัดปากแล้ว ขัดปากครับผม หลุดครับ ตึงบ่เฟีย ฮะ เอามาใส่ไม้นี่มันบ่ค่อยพลาดนะ ยังเยอะ บ่สูมือนะ
ว่ามันบากไป มันหลากเลย
มันลากไว้นะ
แห้ง
แถวนี้บ่ค่อยมีมันหก มันหนาบ่ได้ใส่ นี่มาใส่สิ จำได้ว่าใส่อยู่แถวนี้แหละ เห็นบ่
เห็น เดือดใส่
พอกูใส่อยู่แถวนี้ขั้นหนึ่งไง นี่เด้สายตึงเลยเฟียมือถึงเราเฟียถึงเราเฟีย ถึงแล้วครับ จำได้อยู่ไหม ดิ้นอยู่นี่
ยิงกัน
ฮะ ถึงแล้วครับผม นี่ เบ็ด ตามเลยซื้อบ่ยากหรอกเห็นดินอยู่ สายตึงเลยครับแม่นเลยครับกับแม่สายตึงๆ แถวที่5ครับผม
สายหลีด
สายลีดำ
กาไรเนี่ยเร็ว
ถือว่าตัวนั้น คือกันบ่ แต่ที่6ครับผม มาอีกแล้วครับโอ้ ใส่งามๆครับผมป้านเตยเฮ็ดอีกแล้วครับผม อันมานครับวันนี้ ทีมงานหากินเลาะทุ่งครับผม มาลุ้นแต้มนี้ครับ
ออกครับ
อันนี้ ใส่ตัวใหญ่บ่ โอ้ใส่งามๆเลยกำลังดีๆเลย ใส่กำลังเฮ็ดปลาเค็ม ครับผมปานเฟียจัดอีกแล้วครับ เขียวไปเลย ไปแล้วปากบุ้งมันไม่ค่อยผ่าแล้วปากบุ้ง ฮะโอ้เอาอีกแล้วครับผมโอ้สนิทใส่งามครับใส่งามครับป้านเตยเอาจัดอีกแล้วครับ ต่อเนื่องเลยครับ เลี้ยงดามเลยครับ เลี้ยงขั้น โอ้
ครับ
ต้นมัน หากินมันแต่ว่า พอเอาเมียได้แล้วบัดนี้
นี่เดียวครับ
ใส่บ่ไกลกันหรอกแถวนี้ใกล้ๆกันนั่นแหละ เอาปลากุ้งมันแนมหาเบ็ดอย่างนั้นครับหลังหนึ่งกันหลังหนึ่งกัน เออ นี่ไหมต้นน้ำมึงนี่ไหม อะไรครับ
เดี๋ยวอยู่ได้
ดึงไว้ เป็นนี่ตัวกลัวกูใส่แถวนี้นะ ใส่เบ็ดก็ไม่เห็นวะ นั่นๆตัวก่อนตัวหนาวมึง
ไหน
แต่ตอนนี้มีขั้นหนึ่งเสื้อ
ไม่กิน
ผักบุ้งข้างๆบอกกินเนาะมันกินหมกผักบุ้งหนาเนาะ
ไปอยู่หลังนี้ ลบ
มันหลบแดด นี่วะเรียกกูหูจักว่า เนี่ยหายากกันเลยเขา นี่ใส่บ่วะ ว่าใส่อยู่นะ กูเห็นเบ็ดวะ โอ้นี่ กูเนี่ยหายากตาลายกับดอกผักบุ้งไหม ตาลายกับดอกผักบุ้ง มันขั้นนี้ เบ็ดก็บ่กินเนาะกินแต่ช่วงนั้นเนาะ
ออก
กินบ่นี่ บ่กินวะ
ออก
บ่ตอบเลยทางนี้ เพื่อกูเป็นนะ หล่น ไหมเพื่อ
เฮ้ย
นี่แม่นี่แม่ข้างหลังนี่แม่
ออกออก ออก
มันบ่หกคือทางหันเนาะกินดีเนาะของหันเนาะ เที่ยงคันเลยเนาะ ใส่งามอยู่ หืม เข่งบ่
ตอบ
บ่ถือ ใส่หมดแล้วครับเบ็ด ใส่เบ็ดบ่หลายปานใดครับ เพราะว่ามัน บ่ค่อยมีหม่องใส่ปานใดครับ
ต้องไปใส่ออกปลาเขาบุ้งเด้
ต้องใส่อ้อมเอาเนาะ สองชั้นสามชั้นนะนี่
แม่ของเฮาอยู่
แม่น คือรุ่นนี้เพิ่นใส่ไหม เอามัน
ใครก็มันหา
งงเลยเนาะ โอ้ งามอยู่ปลามีตัวงามอยู่ อันนี้อันหนึ่ง
หอย
หอยลายนะ
หอยกิน หอยกินปลาหมึก
คือบอกว่าคันนี้วะ บ่เข่งวะยังว่าบ่ถือเดี๋ยวไปคู่สองคันเข้ามา เอาละ หมดแล้วครับเบ็ด ใส่เบ็ดบ่หลายครับผม มัน
เอาเลย
ถือจะบังปลาบุงเนาะ อุ้ยผมถือเลยทั้งพี่
ก็กดไปเลย
เอา ครับนี่ก็คือผลงานของเขาครับผม ใส่เบ็ดบัวหลาย ผลงานพ่อได้ต้มอยู่ครับ
ใส่สาวหน่อย
เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ของเขาครับ ฝากไว้สำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเขาจะพาไปหาอย่างก็จะลืมติดตามพวกเขานำแน่ครับเป็นช่องหากินเลาะทุ่ง Channel นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับ
ให้เห็นหน้าคนเลย
สวัสดีครับ วางวะ
วางตัวใต้
ตัวกลางไง
นี่
กล่องไม้มือกล่องไม้เลยสร้างว่าง